เมื่อปีพุทธศักราช 2502 บ้านผาหลวง หมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมหุบเขาในจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือ เป็นชุมชนเก่าแก่ที่สืบสายชาวปกาเกอะญอมาแต่โบราณ หมู่บ้านแห่งนี้ถูกโอบล้อมด้วยป่าไม้หนาทึบ น้ำตก ผาสูง และเสียงลือเสียงเล่าอาถรรพ์ ลุงศิลป์ หรือที่ตอนหนุ่ม ใครๆ เรียกเขาว่า ไอ้ศิลป์ เป็นชายหนุ่มลูกชายกำนัน ผู้มีชื่อเสียงในบ้านผาหลวง เขาเติบโตมากับป่า เรียนรู้ชีวิตจากผู้อาวุโส มีจิตใจเด็ดเดี่ยว แต่ก็มีเมตตาต่อคนที่ลำบาก กลางดึกคืนหนึ่งในเดือนหงาย ชาวบ้านในมีวิ่งหน้าตื่นมาหากำนันพ่วง พ่อของไอ้ศิลป์ กำนัน กำนัน วัวผม วัวผมมันตายแปลกๆ อยู่แถวลำห้วยผาแดงครับ เลือดเต็มพื้น คอหายไปทั้งแถบครับ กำนันพ่วงไม่รอช้า สั่งให้ตีเกราะเคาะไม้ ปลุกชาวบ้านทั้งบ้านผาหลวง และหมู่บ้านข้างเคียงสองแห่งคือ บ้านสันม่วง และบ้านห้วยน้ำเค็ม ที่ใช้ป่าผาร่วมกันออกมาประชุมที่ศาลากลางหมู่บ้าน จังหวะลุ้นระทึกแรก ซากวัวใต้แสงจันทร์ เมื่อลุงศิลป์กับชาวบ้านอีกหลายคนไปถึงที่เกิดเหตุ พวกเขาก็พบกับภาพที่ทำให้ขนลุก ซากวัวของนายมีนนอนแผ่ในพงหญ้า คอฉีกเปิด เนื้อบริเวณลำตัวถูกกัดแหว่งจนเห็นกระดูก สภาพเหมือนโดนสัตว์ใหญ่ฉีกกินอย่างป่าเถื่อน แต่ที่น่าขนลุกยิ่งกว่าคือ ไม่มีรอยลาก ไม่มีรอยเท้า ไม่มีเสียงคำราม มันคือเสือ ใครคนหนึ่งเอ่ยเบาๆ แต่อ้าย บ้านเราบ่เคยมีเสือมาแถวนี้เลยนะปี้ เสียงของคำล่า หนุ่มเลี้ยงวัวอีกรายเอ่ยขึ้นเบาๆ เฮายังบ่ฮู้แน่ว่าแม่นหยัง เฮาต้องระวัง กำนันพ่วงกล่าวแน่นิ่ง ก่อนสั่งให้ทุกหมู่บ้านส่งคนมาช่วยเฝ้าระวังป่าผาหลวงช่วงกลางคืน แต่ยังไม่ทันข้ามสัปดาห์ก็เกิดเรื่องอีก ไม่ทันข้ามสัปดาห์ ชาวบ้านก็พบวัวอีกตัวตายที่ทุ่งผาห่มเมฆ บริเวณแนวป่าทางฝั่งตะวันตก วัวของลุงชัยถูกกัดจนกระดูกโผล่ รองเดิมไม่มีผิด คอถูกกัดกระชาก ร่างกายไม่มีรอยลาก ถูกฆ่าตรงจุด ผู้ใหญ่คำดวงแห่งบ้านห้วยน้ำเค็มยืนยันว่าไม่เคยเจอร่องรอยแบบนี้มาก่อน ป่าแห่งนี้เคยมีแต่หมูป่ากับอีเห็น